อ่าสวัสดีครับ วันนี้เครื่องซักผ้าผมหมดแล้วนะครับแกะหมดแล้วนี่ครับเยอะๆอยู่ตรงนี้ นี่ครับแกะหมดแล้วนะครับ ที่ผมลงคลิปไว้นะครับ นี่เป็นของใหม่นะครับนี่ครับ นี่เป็นของใหม่ที่ลูกค้าเอามาส่งครับ นี่ครับ นี่ตู้เย็นนะครับ ช่วงนี้ผมเน้นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี่ครับ
แดงกินเหล้าปะแดง
พวกรถ
กินเหล้าปะ
เก่าๆนี้ผมไม่ค่อยซื้อ กินวะ
โอ้มันก็ค่ำหน่อยแล้วมันจึงกินเหล้า
เออกินวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินน้ำลูกพี่จัก ร้อย
เออเดี๋ยว
ชื่อเรา มันกินสู้กิน
นี่ครับ นี่ก็เป็น พลาสติกนะครับ
มันก็ห้าโมงเลยเหรอ
เออเออเดี๋ยวเขาไปซื้อให้ นี่ครับ อันนี้เป็นพลาสติก เหล็กผมไปขายแล้วครับวันนี้วันนี้ขายเหล็กครับที่ผมลงคลิป ก็ของ
ชื่อเราเขาไม่ได้
ตู้เย็นมากนะครับ
โอ้เงินหลาย
เป็นของตู้เย็นของ โครงโทรทัศน์นะครับ
ที่นี่เขาให้อีก
นี่ครับที่ผมแกะออกมานะครับ
พันสอง
นี่ครับ ก็ขายหมดแล้วครับ
แต่ว่าถ้าลูกน้องก่อนมันบ่ยัง
มาคอยเสื้อให้ เออ
อืมจะตื่นมาเรื่องนี้นะเอาเอ็มเอาเอ็มมานำ
เออเออเดี๋ยวผมตื่น เออ
ขวดนึง
นี่ครับ รถ
เห็นเลยขวดนี้
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยซื้อนะครับไม่ค่อยมีครับนี่ครับ ส่วนมากซื้อที่คนรู้จักกันนะครับอืมนี่ครับ
เนี่ยได้
เวทรถนะครับ
เอื้อนมันมากินน้ำเหมือนตัวมันจังมาดา
อันนี้ก็เป็น
กินน้ำกันแล้วมันก็เท่าดา
โทรทัศน์นะครับ ทีวี
มันบ่กินเลย
นี่ครับ
เนี่ยเขากินเลย
โทรทัศน์ ชอบโทรทัศน์นะครับแพงผมก็ซื้อคุ้มนะครับ แต่ทุกวันนี้คู่แข่งเยอะนะครับ แข่งขันราคากันสูงมาก การแข่งขันไม่มี กำไรนะครับ
เขาไปเล่นใกล้เล่นกา
ก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับ
เขาบ่มักถือ
ไม่มี กำไรก็น้อยลง
เนี่ยดีได้
ค่าแรงค่าน้ำมันนะครับ
เรียนมีเงินมาให้
หลายอย่างนะครับ ค่าแรงค่าน้ำมัน นะครับ ก็แกะ ทองแดงครับเดี๋ยวถ่ายคลิปจบกันเดี๋ยวเออ
เออถ่ายรถ
เออ
กูเฮ็ดสิน
เอออันนี้ก็ แกะทองแดงครับวันนี้ผมก็ลงคลิปนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ลงนะครับนี่ครับ คลิปแกะทองแดงแกะ
มื้อนี้ว่าสิบ่กินได้มื้อนี้
ผมจะเอาทองแดงออกนะครับนี่ครับผมจะไปส่งของ
เอาปีหลอกก่อนลูกเอา
นี่ครับมีเนียมก็มีนะครับ นี่แข่งขันกันแข่งขันกับมีเนียมเนี่ยไม่ใช่แข่งขันทองแดงนะครับนี่มีเนียมล้วนๆนี่เจ้าเห็นบอยมีเนียมเนี่ย
อยู่จ้า
เออนี่คือสภาพนี่คือแข่งกันเออแข่งกันราคา
เป็นข่าวลากมันมัด
เออนี่เราก็เจ๊งเนาะนี่ครับนี่ครับ ขาวๆนี่ครับเห็นไหมครับมีเนียมนะครับนี่ขาวๆ
ถ้ามันแดงนี่คือท้องแดง
เออใช่หมดเลยครับเนี่ยนี่
พวกข้าวมา
อันนี้โลพอเลยวะเออนี่ครับ
ไม่รู้
เห็นไหมครับนี่ครับโล
อันขาวอากลากแม่นโลดดอก
เออขาวๆนี่ใช่หมดเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ
นี่ก็ท้องแดง ผมพาออกมาเรื่องแดง
ครับผมเคยลงคลิปนะครับ
เออเออ
นี่ครับลงคลิปให้พี่น้องดูนะครับ นี่ก็ถึงอันนี้ทองแดงครับนี่ แต่ถ้า
มันพาออกมาเลยเรื่องแดงแม่นเลย
วางอันนี้ก็เป็น ท่อนะครับ ของท่อ นี่ครับ ท่อตู้เย็นเดี๋ยวนะแบนเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อให้แป๊บเดียว
เจ้านั่นไปแล้วมันก็เลิกก้อนเท่านั้น
บอมันถ่ายได้อยู่ แป๊บเดียวเอง
ส่วนนี้
เออนี่ครับ
มันจะเป็นหนึ่งเขาให้เมียมันอยู่ดิ
นี่ครับเดี๋ยวไปแล้วละ
เดี๋ยว
เออ นี่ครับ
กินก็นี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับถ้าคลิปถูกใจนะครับ
กูเฮ็ดเป็นไม่รู้ไปเฮ็ดบ่เป็น
นี่ครับ วันนี้รถผมไปส่งเหล็กนะครับ นี่ก็เป็นรถสามล้อผมครับนี่ครับนี่ก็เป็นรถลูกค้าครับเอามาส่งเขามาส่ง สามล้อผมยังไม่แกะครับ พลาสติกก็ยังไม่ได้ขายครับเหมือนเดิม นี่ครับ นะครับคลิปนี้ก็เช่นนี้ครับคลิปหน้าอย่าลืมติดตามใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ